Happy Kid ตอนคุณหนูแฮปปี้กับพี่หมีอินแฟนต์ณบ้าน Happy Kid เช้านี้อากาศสดใส ได้เวลาตื่นนอนแล้วเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมคะว่าในทุกๆวันจะมีเจ้าปีศาจเชื้อโรคตัวร้าย ซุ่มอยู่ตามมุมต่างๆของบ้าน และรอบตัวเรา มันพร้อมจะจู่โจมและทำให้เกิดเชื้อโรคต่างๆได้ วันนี้พี่หมีอินแฟนต์จะพาเด็กๆ มาต้อนรับวันแสนสดใส ด้วยกิจกรรมสนุกๆ มาสร้างพลังความสะอาด ป้องกันเจ้าปีศาจเชื้อโรคจอมวายร้าย พร้อมกันหรือยังจ้าเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม let's go เริ่มต้นวันด้วยการแปรงฟัน ด้วยแปรงสีฟันจูเนียร์สำหรับเด็ก ใช้คู่กับยาสีฟันสูตรผสมสมุนไพรกิฟฟี่ฟาร์ม ขนแปรงสีฟันนุ่มช่วยถนอมเหงือกซอกซอนทุกซี่ฟัน ยาสีฟันเนื้อใสหอมหอมและมีฟลูออไรด์เข้าจัดการกับเจ้าปีศาจเชื้อโรคตัวร้าย ตัวการฟันผุที่ซ่อนอยู่ในช่องปากและฟันเด็กๆ ให้ค่อยๆสลายไป อ่ะอ่ะอ่ะเด็กๆ เจ้าปีศาจเชื้อโรคจอมวายร้าย ยังชอบเกาะติดตามผิวและเส้นผมด้วยนะจ๊ะ ต้องจัดการด้วยนี่เลย สบู่อาบน้ำอินแฟนกิฟฟารีนเบบี้บาชฟองนุ่มให้ผิวสะอาด หอมหอม และสระผมด้วยอินแฟนกิฟฟารีนเบบี้แชมพูสูตรไม่ระคายเคืองตา ให้ผมเด็กๆ นุ่มลื่นไม่พันกัน หอมสดชื่นยาวนานเหมือนผมเจ้าหญิง พร้อมเพิ่มพลังถนอมผิวให้เนียนนุ่ม ด้วย Infant Giffarine Baby Lotion มี jojoba oil และวิตามินอ ีบำรุงผิวให้นุ่มตลอดวัน และปกป้องผิวจากเจ้าปีศาจเชื้อโรคร้ายตัวการผดผื่นด้วย Infant Giffarine Baby Powder ให้เด็กๆ สบายตัวตลอดวัน แล้วทุกๆวันของเด็กๆ ก็จะเต็มไปด้วยความสุขและสนุกกับทุกกิจกรรม happy ในทุกๆวันกับพี่หมีอินแฟนกันนะ